พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน และได้ทูลถาม ถึงเรื่องของโยมข้าวทิพย์แล้ว เมื่อจบในเรื่องของโยมข้าวทิพย์ ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้ทูลถาม องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านตอบในอีกหนึ่งข้อคาใจ หรือ ต้องการที่จะฟังธรรมจากพระพุทธองค์ท่าน ในอีกเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับสายปฏิบัติธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะ รวมถึงสายธรรมต่างๆทั้งหลาย การที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงการดับการเกิด ข้าพเจ้าจึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า พระพุทธองค์เจ้าขา แล้วการที่ สายปฏิบัติธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะนี้ มี การปฏิบัติ ในสายธรรม ที่แตกต่างจาก การปฏิบัติ ในมุมมอง ของคนอื่นๆที่เขาอาจจะตั้งแง่ว่า จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ที่สายปฏิบัติธรรม มีการปฏิบัติที่แตกออกไป นั่นเป็นเพราะว่าอะไรเหรอเจ้าคะ เช่น ที่นี่ จะไม่ชื่นชมใคร จะไม่เอาใจใคร ที่นี่ จะไม่ง้อใคร ที่นี่ จะไม่ ต้องการที่จะเอากิเลส มาเพื่อที่จะหลอกให้ใครอยู่ในที่นี้ เช่น ไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดี เราก็ปะเหลาะเขาไว้เพื่อเขาจะได้บวช ปฏิบัติอยู่กับเรา เขาจะทำถูกกฎหรือไม่ถูกกฎ เราต้องเอาใจเขาไว้ หรือถ้าเขาเป็นผู้นำบุญ หาเงินมาสร้างพระ สร้างเสนาสนะ สร้างสายธรรม เราต้องเอาใจเขา เราต้องชื่นชมเขา ไม่ว่าจะถูกหรือผิดดีหรือชั่ว แบบนั้นนะเจ้าค่ะ ในที่นี้ไม่เคยเอาใจใคร ไม่เคยชมใคร ไม่เคยที่จะหลอกใครใช้งาน โดยที่ไม่เคยประหลอกเขา แค่ยึดหลักความถูกต้อง ว่าคุณมีกิเลสหนาไหม มีตัณหามากหรือเปล่า ไม่ได้สนใจว่าคุณทำดีเท่าไหร่แล้ว สนใจแค่ว่าคุณยังเหลือสิ่งไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ขัดเกลาทุกดวงจิต ให้ทุกดวงจิตนั้น สะอาดทุกวันทุกวัน แต่ก็ไม่มีใครเกลียดใคร ไม่มีใครโกรธใครจริงๆ ไม่มีใครไม่ชอบใคร ไม่มีแบบนั้นนะเจ้าค่ะ สายธรรมนี้ ยึดหลักการปฏิบัติตนเช่นนี้ ก็เลยทำให้บางคนอาจจะมองว่า ไม่เห็นจะมีใครอยู่ด้วยได้เลย เพราะว่าไม่ดี บางคนก็อาจจะมองไปในทิศทางต่างๆ ตามความคิด ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงของเขา พระพุทธองค์เจ้าขา แต่หนูเข้าใจ ว่ามันเป็นเพราะอะไรและเป็นอะไร แบบนี้นะเจ้าค่ะ หนูเลย จะขอให้พระองค์อธิบายให้คนอื่นเข้าใจเหมือนหนูเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ่ย การออกบวช ไม่ได้มาบวชเพื่อเล่นๆไป ไม่ได้บวชไปวันๆ อย่างนั้นจึงเรียกว่านักบวช ลูกเอ๋ย เมื่อออกบวชแล้ว ทุกดวงจิต ที่เป็นนักบวชอย่างแท้จริง เขาจะตั้งใจ มุ่งหวังเพียงอย่างเดียว คือทางพ้นทุกข์ เขาจะตั้งใจ มุ่งหวังเพียงอย่างเดียว คือทำเพื่อดับการเกิด ทำทุกสิ่งและทุกอย่างที่ดี ก็เพื่อละกิเลสและตัณหา ฉะนั้นลูก การที่สถานที่หนึ่ง เขานั้นจะมีกฎกติกา หรือว่ามีการปฏิบัติ ที่ฝึกขัดเกลากิเลสและตัณหา โดยไม่ได้ปราณีใคร ไม่ได้เอาอกเอาใจใคร ไม่ได้ใช้ความไม่ถูกต้อง แต่ใช้เครื่องเจรไน แต่ว่าช่วยชำระล้างกิเลสและตัณหาให้ พระยาธรรมเอ๋ย ในที่นั้นแล จึงเป็นที่ที่นักบวชจะพบและประสบกับความสำเร็จ ในสิ่งที่ตั้งใจออกมา เพื่อประพฤติปฏิบัติ เพื่อดับการเกิด จึงถือได้ว่าเป็นการออกบวชที่แท้จริง ไม่มีใครไม่ชอบใคร ไม่มีใครเกลียดใคร ไม่มีใครโกรธใคร เพียงแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสถานการณ์ต่างๆ คือช่วยขัดเกลากิเลสตัณหาต่างหาก ช่วยตีกิเลส ช่วยล้างตัณหา ให้กับดวงจิตทุกดวงเท่านั้น พระยาธรรมเอ่ย นักบวชผู้ที่ต้องการแสวงหาทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เขาย่อมรู้และเข้าใจ ลูกเอ๋ย ผู้ที่บวชแล้ว เขาก็ต้องการแสวงหาในที่ที่เป็นเช่นนี้แหละลูก ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการกระทำที่ไม่ได้ผิดอะไร ที่บางคนอยู่ได้ ก็เพราะว่าสภาวะจิตใจของเขา เข้มแข็งแข็งแรงพอ อัตตาและตัวตน ความลุ่มหลงของเขานั้นเบาบาง เขามุ่งหวังที่จะพบกับความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง บางคนที่เข้ามาแล้วอยู่ไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้ตั้งใจที่จะไปนิพพานอย่างแท้จริง แค่คิดเล่นๆ พูดเล่นๆ แล้วก็เลยทำเล่นๆไป เขาอยู่ไม่ได้ ก็เพราะว่าความตั้งใจจริงมันไม่มี พระยาธรรมเอ่ย จงดูแลสายธรรม และจงดูแลกฎกติกา ดูการประพฤติการปฏิบัติ ให้ดีให้ถูกต้องอย่างที่ทำอยู่ ก็ดีแล้วคือ ไม่ตามใจกิเลส ไม่ประหลอกใคร ไม่ชมใคร หากเขาไม่ได้ดีจริง ลูกเอ๋ย สายธรรมนี้เพิ่งก่อเกิดขึ้นมาไม่นาน ก็เป็นธรรมดาละลูก ที่ยังคงต้องเรียนรู้กันไปดูกันไป และผู้คนก็เลยยังเข้ามาไม่มากนัก เพราะว่ายังไม่ถึงเหตุที่จะให้เข้ามา ค่อยๆปฏิบัติและทำไป ยึดหลักความถูกต้องและดีแล้ว ส่วนคนที่จะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของเขาอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ได้ เขาก็จะเป็นผู้ที่บรรลุสำเร็จธรรมก่อน ไม่เสียเวลา ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ไม่ได้ ก็ปล่อยให้เขาเดินออกไป และไปทำความดีอื่นๆไปก่อน คงอาจยังไม่ถึงเวลาของเขาที่จิตจะเข้าถึงความหลุดพ้นได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย นี่แหละลูก การประพฤติปฏิบัติเช่นนี้แหละลูก เขาถึงจะเจอกับพระนิพพานอย่างแท้จริง เพราะเขาต้องการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาดวงจิตที่ดีอย่างแท้จริง ดีคือปราศจากกิเลสและตัณหา ลูกเอ๋ย การที่ลูกทั้งหลาย พูดทุกวันเล่นๆไปว่า จะทำให้ถึงนิพพาน จะปฏิบัติ ตามรอยพระพุทธเจ้า บางคน ก็ดิ้นรนทำสิ่งนั้นสร้างสิ่งนี้ ดิ้นรน เดินไปไกลๆเพื่อทดสอบบารมีของตน สารพัดที่จะทำความดี เพื่อพบนิพพาน แต่ลูกเอ๋ย การไปนิพพานไม่ใช่ของเล่นๆที่จะทำเล่นๆแล้วจะถึงได้หรอกลูก เขาต้องแลกด้วยชีวิต เขาต้องทำอย่างจริงจัง เขาต้องทุ่มเทอย่างแท้จริง เขาจึงสามารถ ไปนิพพานได้ หากว่าแค่ทำเล่นๆไป ทีเล่นทีจริง เห็นกิเลสก็ยังยึดเอาไว้ เห็นตัณหา ก็ยังจับเอาไว้ ไม่มีทางหรอกลูก ที่จะไปถึงพระนิพพาน ในสายธรรมใดๆก็ตามลูกเอ๋ย ถ้ายึดหลัก การชำระกิเลสและตัณหา ไม่ประหลาะเอาใจใคร ไม่เลี้ยงกิเลสตัณหาเอาไว้ ตั้งใจปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นสายของพยธรรม หรือสายของใคร สายอะไรก็ตาม ย่อมพบนิพพานได้ เพราะทำอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นสายปฏิบัติธรรมใดก็ตาม ถ้าสักแต่ว่าทำไป ทำไป เล่นไป ทำไปไม่เอาจริงเอาจัง ทำไปแต่ไม่กล้าตีกิเลสล้างตัณหา สักว่าแค่บวชแค่ปฏิบัติไปทำเล่นๆไป ไม่ถึงหรอกลูก ทำไปอย่างนั้นเองบางที ก็กลับมาเป็นโทษเป็นกรรม แก่ตนเสียอีก เสียเวลา ที่ไปจมอยู่ กับที่ตรงนั้น ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย หากใคร ต้องการจะบวชเล่นๆ ต้องการจะบำเพ็ญเล่นๆ แล้วก็คิดว่าจะไปนิพพานจะไปนิพพาน ก็จงปรับจิตใจเสียใหม่ เมื่อเราต้องการจะไปนิพพานอย่างแท้จริง เราก็ต้องเอาจริงสิลูก ไม่ใช่เห็นเครื่องเจรไนแล้ววิ่งหนี ไม่ใช่เขาเคาะกิเลสตัณหาเราหน่อยหนึ่ง เราก็เพ่นหนีไป ทำเช่นนั้นอย่างนั้น เมื่อไหร่จะถึงนิพพานเล่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้น ชำระล้างกิเลสตัณหา อย่างจริงจัง ชนิดที่เรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลก คำว่าชีวิตเข้าแลกก็หมายถึง ตายเป็นตาย เรานี้ไม่มี เราเหมือนคนตาย ใครจะทำให้เรา เป็นทุกข์ด้วยคำพูด ด้วยการกระทำ กระทบกระแทกเช่นไร เราก็เหมือนคนตาย เหมือนคนที่ไม่มีแล้ว นั่นแหละลูก เรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลก ไม่มีอัตตาและตัวตน ไม่มีทิฏฐิ ไม่มี การที่จะไปต้านสิ่งที่ช่วยชำระล้างเรา ลูกเอ๋ย ทำเช่นนั้นแหละลูก ก็จะเจอกับ นิพพานได้ อย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่า ตะโกนว่าอยากอาบน้ำอยากอาบน้ำ เพราะรู้สึกรำคาญตน แต่เมื่อเอาน้ำมาอาบจริงๆก็วิ่งหนี กลัวน้ำซะอย่างนั้น ไม่ใช่ทำแบบนั้นลูกเอ๋ย บอกทุกวันว่าทุกข์เหลือเกินจะไปนิพพาน แต่เมื่อเจอเครื่องล้างกิเลสหน่อยหนึ่ง ก็วิ่งหนี กลัวเครื่องล้างกิเลส ทำอย่างนั้นไปไม่ถึงหรอกลูก พระยาธรรมเอ๋ย ในสายปฏิบัติธรรม สัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ได้มีเครื่องกรองกิเลส วัดตัณหา เครื่องเจรไน ที่จะเจรไน ให้ดวงจิตหลุดจากกิเลสตัณหา อย่างแท้จริง ฉะนั้น ระบบเหล่านี้ถูกตั้งเอาไว้แล้ว ก็เลย ไม่เว้นแม้ใครสักคนหนึ่ง ทุกคนที่เข้ามา ก็เพื่อถูกเจรไน จะได้ถึงนิพพาน ส่วนใครที่ทนเครื่องเจรไนไม่ได้ ก็ปล่อยให้เขา กลับไปทุกข์อยู่อย่างเดิม ลูกเอ๋ย จงตั้งใจ ถือ ประคองเครื่องเจรไนเอาไว้ ให้ดีก็พอ อย่าคล้อยตามคำพูดคนอื่น ไม่จำเป็นหรอกลูก ที่เราจะต้องคล้อยตามและไปเอาใจกิเลส เอาใจตัณหา เพราะว่าเราสร้างสายธรรม สร้างบันไดที่จะไปนิพพาน สร้างประตูแห่งนิพพาน เราจะสร้างอย่างอ่อนแอไม่ได้ เราต้องสร้างอย่างเข้มแข็ง มีหลักยืนที่แน่นอน ที่หนักแน่น ของตนเองหรือของสายธรรม เพราะสิ่งนั้น คือสิ่งที่ถูกต้องและดีแล้ว จะได้ไปถึง พระนิพพานได้ คำพูดของคนอื่น คำพูดของมนุษย์ ของดวงจิตต่างๆที่ยังมีกิเลสและตัณหาอยู่ เขาก็จะพูดตามเชื้อของเขา หลง เชื้อความโง่เขลา ที่ยังไม่รู้เข้าใจ ตามความเป็นจริง เราไม่จำเป็นหรอกลูก ที่จะคล้อยตามความไม่รู้เหล่านั้น จงทำสิ่งที่ถูกต้องเถิด แล้ววันหนึ่ง ความถูกต้องที่ทำ ก็จะประกาศออกไป ก้องโลก คนที่เขาต้องการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ก็จะเข้ามา
สาธุเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาเจ้าค่ะ อย่างน้อยก็จะได้อธิบายให้กับคนที่เขานั้นจะเข้ามาปฏิบัติ คนที่เขานั้น อาจจะโดนเป่าหูจากคนอื่นหรือฟังคำพูดของคนที่ยังไม่รู้จริง เขาก็จะได้เข้าใจจะได้ไม่เผลอหลงตามคนเหล่านั้นเจ้าค่ะ สาธุ